เอามาใช้ครั้งแรกก็3-4 เม็ด
นะครับแล้วเป็นไงฮะความเปลี่ยนแปลงครับ
ใช้ ก็เห็นมันเริ่มเขียวขึ้นที่แรกมันก็เหลืองๆมันไม่เขียวขนาดนี้นะ
อ๋อนี่คือแปลงนี้แต่แรกไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ครับ
ต้องบอกว่าพอมาใช้ขึ้นมันก็คือมีความเปลี่ยนแปลงและเขียวขึ้น
ครับ
ครับ
คือต้องบอกว่าตรงนี้คือและด้านหลังนี้ไม่ได้ใช้เลย
อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้อะไรสักอย่าง
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโอ้โหราวฟ้ากับเหวฮะไม่ใช่ฟ้ากับดินนะข้างหลังนี้ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ใช้ครับผม
ครับครับไม่ได้ใช้เลย
อุ้ย อ้อยถ้าใช้อีเขียวนาโนของเราจะอยู่ได้ถึงต่อ7ต่อ8 ก็คือว่าไม่ต้องนี่เลยปกติที่อื่น5ต่อ5ก็ไปแล้วก็เลื้อยแล้วหมายถึงว่าเลื้อยคือมันจะไม่ตั้งตรง
ครับ
ก็นี่ของเขาต่อสี่ไม่ได้ใช้อะไรก็จะไปแล้ว
แต่นี่ต่อ เห็นไหมแค่ต่อ4ฮะ
ครับ
ต่อ3ต่อ4คือไม่ได้ใช้อะไรคือจะไปแล้วคุณผู้ชมฮะบอลมบาล่อแล้วฮะนะฮะ
จะแตกหน่อดีครับนี่ครับผมนี่ครับผมจะแตกหน่อดีมากเลยครับผม
โอ้โหฮะ เห็นไหมประมาณเท่าไหร่พี่
ประมาณสัก30ได้อยู่ละมั้งนี่เนาะ
โอ้โหตายแล้วคุณผู้ชมกอเดียว30 บ้าไปแล้วฮะเอาเงินไปเก็บไว้ไหนปกติถามจริงถ้าตอนที่ไม่ได้เจออีเขียวนาโนพี่ปกติตอนนึงมาได้ไหร่
ครับผม ครับ ครับผม ก็ เนี่ย
มันได้
ได้ประมาณเท่าไหร่
3 ลำ 4 ลำอย่างมาก
ฮะ
5 ลำ
พี่อย่าโม้นะ
ปีกายยังไม่ได้ใช้อีเสี่ยวนาโนมีกอนึงประมาณ5-6หน่อ
อย่างมากครับ
เดี๋ยวไปด้านโน้นไปดูที่ว่าไอ้ที่เขาไม่ได้ใช้มันเป็นกี่กอนะ
ครับแต่ทำไมมันแตกต่างกันเยอะจัง
อ๋อ
แล้วก็มีหนอนกอลงด้วยนะครับ
นี่หนอนกอนี่ที่บอกว่าที่ป๋าอุดมบอกว่ามันจะกินยอดเห็นไหม
ครับ
ถ้าดึงมาปุ๊บอันนี้เรียบร้อยแล้ว
ครับเน่าแล้วยอดเน่านะครับ
เน่าแล้ว อันนี้เน่าแล้วแต่ของเราเนี่ยก็พี่ไปทำร้ายเขาอะพี่ไม่ได้รักเพื่อนบ้าน
นี่ครับ
พี่เอาไอ้ต้นมันมาอยู่นี่ไง
ครับ
คือของเราคือไล่เพี้ยไล่แมลงไล่หอยเชอรี่คำว่าไล่
ครับ ไล่หนอนกอ
ไม่ได้ฆ่าเพราะว่าเราไม่มีสารเคมีถูกไหม
ครับ
ปลอดสารพิษสารเคมี 100% เพราะว่านั้นผมกินไปแล้วฮะเอาภาพมาดูได้
ครับ
ก็คือว่ามันจะมาอยู่ไร่ข้างๆมาอยู่นาข้างๆงานเข้าสิ
ครับ ครับ
อยากให้ลองใช้ดูครับถ้าใครไม่เชื่อก็ลองดูเปิดใจรับ
ครับ
เหมือนผม
ครับผมชัดเจนนะครับผมนะ
ครับครับ ครับ ครับ